เจิดจ้าเลยนะจากไม่ตัวไม่เองเนี่ยเจิดจ้าไปว่างล้างสรรพสิ่งไปเลย รวดเดียว ทุกอย่างจากไม่เอาตัวไม่เอาเองเนี่ยพร้อมกันไปเลยกับสรรพสิ่งสรรพธาตุ ไม่ต้องไปเกรงใจตาหูจมูกลิ้นกายใจไม่ต้องไปเกรงใจ สังสารวัฏ ใช้เนื้อหานิโรธสรุปนิพพานสรุปนี่แหละ จบช่วยสังสารวัฏไปเรื่อยๆ ทุกอย่างจากไม่เอาตัวไม่เอาเอง อย่าไปใช้ตัวสังเกตอย่าไปใช้การรู้ซะก่อนเห็นซะก่อน จากไม่เอาตัวไม่เอาเองมันไม่เกี่ยวกับรู้ก่อนหรือเห็นก่อน มันไม่เกี่ยวกับรู้ไม่รู้ มันจึงไม่มีก่อนไม่มีหลัง ทุกคนก็ปรารถนาหลุดพ้นทั้งนั้นแหละ ไม่มีใครอยากจะมีความทุกข์หรอก แต่ความทุกข์เนี่ยมันเกิดจากอะไรมันเกิดจากการคอยอยู่นี่แหละ คอยอยู่กับสภาวะลักษณะ คอยอยู่กับรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส คอยอยู่กับตาหูจมูกลิ้นกายใจตัวคอยอยู่นี่แหละ มันไปเอาทุกข์ใส่ตัว คอยอยู่กับอะไรก็คอยอยู่กับทุกข์นี่แหละ ดังนั้นก็ต้องปรับใหม่ ทุกอย่างไม่ใช่สิ่งคอยอยู่ทุกอย่างไม่ใช่สิ่งยึดติดอยู่แล้วไม่ต้องไปคอยอยู่กับอะไร ทุกอย่างก็ดำเนินไปตามปัจจัยการแห่งกรรมนะแล้วก็เหตุปัจจัยการของ ธาตุสี่น้ำลมไฟ ไม่ต้องไปเข้าไปแทรกแซงแทรกซ้อนไม่ต้องไปคอยอยู่ซ้อนลงไป แต่สามารถไปคลี่คลายคลายช่วยหลุดช่วยนะไร้ร่องรอยว่างล้างช่วยได้ จากไม่เอาตัวไม่เอาเองนี่แหละว่างล้างไป ว่างล้างทุกสิ่งทุกอย่างนี่แหละ ผ่านอายตนะ ที่เปิดอยู่แล้วนี่แหละ ไม่ต้องไปคอยละอะไรไม่ต้องไปคอยพ้นจากอะไรเลย ถ้าจะคอยละคอยพ้นเนี่ยมันต้องพ้นจากตัวพ้นเอง คอยละก็ต้องละตัวคอยละนั่นแหละ มันจึงจะจบที่ต้นขั้วได้มันจึงยุติสมุทัยที่ต้นขั้วได้ ทุกอย่างต้องเจิดจ้าไปเลยทุกอย่างไหม้ตัวไหม้เองเจิดจ้าไป เป็นแสงสว่างส่องทางให้กับสังสารวัฏ ไม่ต้องมานั่งคอยละนู่นละนี่ละนั่นให้มันทุกข์ ด้วยการคอยละนี่แหละมันตัวทุกข์เลย ทุกอย่างจากไม่เอาตัวไม่เอาเองทุกอย่างจากไม่ตัวไม่เอง พร้อมกันไปทั้งสังสารวัฏ จะได้ไม่มาติดนอกไม่ติดใน เรื่องการสอบอารมณ์สอบสภาวะเนี่ยมันนะเอาอะไรไปสอบ <coughs> มันเป็นสิ่งที่มันอนิจจังอ่ะมันเอาอนิจจังไปส่งให้อย่างเงี้ย อนิจจังก็แล้วไปตัวมันเองสิมันไม่เที่ยงอยู่แล้วนี่ ต้องเอามาคอยอยู่คอยยึดคอยวนเวียนกับอนิจจัง มันต้องนะเลิก ห่วงระบบจิตทั้งหมดอ่ะ ทุกอย่างมันไม่ใช่สิ่งคอยห่วงทุกอย่างไม่ใช่สิ่งยึดติด ไม่ต้องไปตามดูตามเช็คมัน จิตเนี่ยไม่ต้องไปตามดูตามเช็คมันหรอกเพราะจิตมันอนิจจังอยู่แล้วตลอดเวลาจิตมันอนัตตาตลอดเวลา แต่ให้พร้อมกันไปกับทุกสิ่งทุกอย่างเท่านั้นเองทุกอย่างพร้อมกันไป มันจะได้ไปล้างตัวคอยเช็ค มันจะได้ไปล้างไอ้ตัวตามดูตามรู้ เพราะการตามดูตามรู้เนี่ยมันไปจำเพาะอยู่ มันจะไปจำเพาะรู้อยู่ ตามเช็คมันก็ไปจำเพาะอีกเหมือนกัน ดังนั้นก็ต้องใช้นุสติเตือนทุกสิ่งที่ไม่มีขอบเขตเลย พร้อมกันไป มันจะไปคอยอะไรมันก็คือไปแคบหมดเลย การคอยอยู่กับอะไรเนี่ยมันแคบหมดอะ คอยอยู่กับตัวเองเนี่ยมันก็คับแคบอยู่กับตัวเอง คอยอยู่กับสิ่งนั้นสิ่งนี้มันก็เป็นสิ่งอยู่สิ่งนั้นสิ่งนี้ท่ามกลางทุกอย่างอะ มันก็ไปคับแคบอยู่กับไอ้สิ่งเหล่านั้นแหละ ดังนั้นต้องระลึกเตือนเรื่อยๆ สิ่งที่ไม่มีขอบเขต สิ่งที่ไม่มีลิมิตไม่มีประมาณ อย่าไปสร้างขอบสร้างเขตเอามาติดเอามายึดเอามาอยู่ มันไม่ต้องมานั่งเฝ้าของอะไรนะ เฝ้าข้าวเฝ้าของอะไร ไอ้สิ่งที่เฝ้ามันก็อนิจจังไอ้ตัวไปเฝ้าก็อนิจจัง เราไม่ได้จริงหรอกแค่เครื่องอยู่เครื่องอาศัยชั่วคราวบนโลกใบนี้มันก็ แล้วแล้วไป ใช้แล้วแล้วไป ไม่ต้องไปคอยห่วงมันหรอก มันไม่ห่วงเราหรอกแต่เราไปห่วงมัน ของแต่ละอย่างนี่มันห่วงเจ้าของไหมฮะ เนี่ยมีแต่ใครไปอุปโลกความเป็นเจ้าของแล้วไปห่วงมันนี่แหละ ทุกอย่างทิ้งตัวทิ้งเอง ทุกสิ่งทุกอย่างถ้าสี่กันห้ามันทิ้งตัวทิ้งเองตลอดเวลาอยู่แล้ว มันไม่เอาตัวมันเองตลอดเวลาอยู่แล้ว แต่ถ้ามีใครไปคอยเอามันใครเหล่านั้นมันก็กลายเป็นทุกขังทันทีในตัวจะเอานั่นแหละ ตัวจะอยู่กับไอ้ของเหล่านั้นแหละ ดังนั้นก็ทุกอย่างสละตัวสละเอง ทุกอย่างละตัวละเอง จะได้ไม่ต้องมีใครไปคอยเฝ้าอะไร วิชาตรัสรู้เนี่ยมันไม่ใช่วิชาเฝ้ายาม ไม่ใช่วิชาเฝ้าของ ทุกอย่างตัดตัวตัดเอง มันจบทุกห่วง มันหมดห่วง มันสลายอุปทานนะ ในทุกสิ่งทุกอย่างในโลกธาตุสังสารวัฏนี้ เมื่อไม่ต้องห่วงอะไรมันก็เป็นอิสระนะคำว่าอิสระเนี่ยมันไม่ใช่ว่าจะทำอะไรนู่นนี่นั่นได้นะ มันหมดพันธนาการนะความยึดติด แต่ก็ไม่ใช่เอา ความเป็นอิสระไปสเปะสปะนู่นนี่นั่นต่อ ใช้กายใช้จิตอุปโลกนะในการจบช่วยสังสารวัฏว่างล้างช่วยไป มันยังเรียกว่ายิ่งกว่าอิสรภาพนะ มันไม่มีจริงหรอก อย่างเปิดกว้างดีๆนะเปิดกว้างดีๆสิ่งที่ไม่มีขอบเขตไปดีๆ สิ่งที่ไม่มีลิมิตไม่มีประมาณไปดีๆ มันจะไปลดไปละมันจะไปเคลียร์ความคล่องความคา ให้เอง ใช้อนุภาพนี่แหละดับล้างว่างล้างสรรพสิ่งไปเรื่อยๆนะ ดับล้างว่างล้างสังสารวัฏไปเรื่อยๆ มันจะได้นะ จิตวิญญาณที่อยู่รอบๆก็จะได้อานิสงส์ไปด้วยนะ คลายตามกันไปด้วย เลื่อนภพเลื่อนภูมิจบภพจบภูมิกันไป ภาคทิพย์ที่กลั่นกรองแล้วมีเนื้อหาตรงต่อสัจธรรมก็จะ มาร่วมกันโปรดร่วมกัน เปิดกว้างดีๆนะคุณดาวเรือง เจิดจ้าไปเจิดจ้าไปคลายออกคลายออก สิ่งที่ไม่มีขอบเขตไปเรื่อยๆ ไม่ต้องสนใจเลยว่าจิตมันจะเป็นยังไง จิตเราจิตเขาจิตเรา อนิจจังหมดอยู่แล้วจิตก็ไม่ใช่จิตเอง ทุกอย่างไม่ตัวไม่เอง คุณสิริวัล ทุกอย่างไม่ตัวไม่เองทุกอย่างไม่เอาตัวไม่เอาเอง รู้สติแต่ละครั้งมันก็ตัดช่วยให้ทุกครั้งนะจบช่วยให้ทุกครั้ง จบให้ทั้งสังสารวัฏ เจิดจ้าไปบลือเสียนาฏไป